สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับออยสัสิชาและ
นางสาวสุรางคณาสังสนานะคะ สวัสดีค่ะ
ช่วงนี้ทุกคนไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนกันใช่ไหมล่ะคะ อยู่บ้านก็น่าเบื่อมากๆ เราเลยจะพาทุกคนไปเปิดหูเปิดตาที่ทะเลทางตอนใต้ของประเทศไทยกันค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ไม่ใช่ว่าเราจะไปกันจริงๆนะคะ เราจะไปเที่ยวทริปกันค่ะ เหมาะกับสถานการณ์โควิดช่วงนี้ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เกาะกูด เดิมเกาะกูดนะคะ เป็นหมู่บ้านขึ้นกับตำบลเกาะหมาก อำเภอแหลมงอบ ต่อมาได้ยกฐานะขึ้นเป็นตำบลเกาะกูด ในปี พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ตัวเกาะกูดมีระยะห่างจากอำเภอคลองใหญ่ประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร ประชาชนชาวเกาะกูดมีความยากลำบากในการเดินทางไปติดต่อราชการ ประกอบกับเกาะกูดอยู่ใกล้ดินแดนประเทศกัมพูชาด้านเกาะกงมากกว่าฝั่งไทย ราชการจึงมีนโยบายเพิ่มความมั่นคง และอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนชาวเกาะกูด โดยได้ยกฐานะเกาะกูดและเกาะข้างเคียงขึ้นเป็นกิ่งอำเภอเกาะกูดค่ะ
ลักษณะเด่นของเกาะกูดนะคะ เกาะกูดมีลักษณะเด่นคือ หาดที่มีทรายสวยงาม น้ำสะอาดใส ประกอบกับธรรมชาติที่สงบร่มรื่น ด้วยทิวมะพร้าวริมหาด นอกจากนี้นะคะ บนเกาะกูดยังมีป่าชายเลนที่สมบูรณ์และแนวปะการังหลากหลายชนิด และเกาะกูดนะคะ ยังไม่มีค่าใช้จ่ายในการเข้าชมอีกด้วยนะคะ น่าไปมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ
น่าไปมากๆเลยค่ะ แล้วเกาะกูดเนี่ยมีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้างคะ
เกาะกูดนะคะ มีกิจกรรมมากมายให้ทำด้วยนะคะ ตัวอย่างเช่น เล่นกีฬา ท่องเที่ยวธรรมชาติและสัตว์ป่าศึกษาประวัติศาสตร์เป็นต้นค่ะ
เราก็ได้เที่ยวเกาะกูดกันไปแล้วนะคะ คิดว่าทุกคนต้องสนุกกับการเที่ยวเกาะกูดครั้งนี้แน่นอนค่ะ
สำหรับใครที่อยากไปเที่ยวของจริงนะคะ คงต้องรอให้โรคโควิดหมดจากประเทศไปก่อนนะคะ ตอนนี้ก็อยู่บ้านพักผ่อนกันไปก่อนนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันตัวเองจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ
พวกเราก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมมาจนจบคลิปนะคะ เจอกันใหม่งานหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ